เคยสงสัยไหมว่าไก่ที่เรากินทุกวันนี้มาจากไหน นักวิทยาศาสตร์เพิ่งเปิดเผยความลับที่น่าทึ่ง งานวิจัยล่าสุดชี้ว่าไก่ไม่ได้ถูกเลี้ยงเพื่ออาหารแต่แรกแต่มีจุดเริ่มต้นที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก จากการศึกษาทางโบราณคดีและพันธุกรรมพบว่าไก่เริ่มถูกเลี้ยงเมื่อประมาณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้วในยุคหินใหม่ แหล่งกำเนิดสำคัญคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทย หลักฐานเด่นอยู่ที่บ้านโนนวัดโคราช ซึ่งพบการฝังไก่อย่างดีในหลุมศพแสดงถึงความสำคัญทางวัฒนธรรมไม่ใช่แค่ปศุสัตว์ โดยมีการค้นพบกระดูกไก่ในหลุมฝังศพที่มีอายุเก่าแก่กว่า สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ปี ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลที่ว่าไก่ป่าสีแดง ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของไก่บ้าน เป็นสัตว์ที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากการวิจัยในแหล่งโบราณคดีทั่วโลกกว่า หกร้อย แห่งพบว่ากระดูกไก่ที่บ้านโนนวัดเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของการเลี้ยงไก่ โดยมีอายุระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับยุคหินใหม่การค้นพบนี้มีความสำคัญเนื่องจากทำให้ทราบถึงจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงไก่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเกษตรกรรมของมนุษย์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราววิทยาศาสตร์น่ารู้แบบนี้กันนะคะ